เรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้ากับสุภาพสตรีอันนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
เป็นการให้ประพรมน้ำมนต์
อืม
แล้วก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยก็คงไม่มีคนพูดถึงมากนัก
ค่ะ
แต่เล่นใช้มือเนี่ยลูบไปที่ศีรษะเลยโอ้ประพรมน้ำมนต์ลูบแล้วลูบอีกลูบแบบเรื่องแบบนี้ถามว่าเหมาะสมไหมและผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่านะครับพระพยอมกัลยาโณออกมาบอกถึงเรื่องนี้บอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วก็รุ่นหลังๆเอาตามเดี๋ยวจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีครับ
อ๋อ ค่ะ
มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
คลิปแรกเนี่ยคงจะเห็นนะครับเนี่ยครับคลิปนี้ที่เหมือนเอาไม้เนี่ยนะครับใช้ประพรมน้ำมนต์เคาะด้านหลังของสีกา
ค่ะ
อ่าในห้องเนี่ยก็มีคนถ่ายคลิปไว้แหละนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์แล้วก็มีสีกานะครับที่เข้าพิธีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อตาวีวัฒนะเมธีครับได้เอามาโพสต์ลงไว้แต่ก็มีคลิปหนึ่งด้วยครับนั่นคือคลิปที่สองนี่คลิปนี้ครับพระสงฆ์ใช้มือเนี่ยและตรงนั้นก็เป็นน้ำมนต์นะครับ
ค่ะ
เอามาลูบหัวสีกา
อืม
แบบสัมผัสเนื้อต้องตัวแม้ว่าจะเป็นศีรษะไม่ใช่มือไม่ใช่แขนไม่ใช่ส่วนอื่นๆแต่ก็แตะเนื้อต้องตัวกันแบบใกล้ชิดแบบนี้ครับพระพยอมกัลยาโณท่านว่ายังไงครับ
คือพระพยอมท่านบอกว่า พระประเภทนี้เนี่ยเรียกว่าการรักษาวิชาอาคมค่ะ แต่ว่าไม่รักษาธรรมวินัย
อืม
พูดชัดเลยนะคะ บอกว่าจับต้องกายของสตรีเนี่ยถึงแม้ว่าจะอ้างว่าเป็นการทำพิธี แต่ว่าก็เสียสารรูปที่ทำให้พระรุ่นหลังเกิดไขว้เขวและอาจจะทำตามได้ พระพยอมท่านฝากเลยค่ะ
อืม
ท่านบอกว่าฝากถึงพระสงฆ์ที่บวชมานาน ขอให้ช่วยกันรักษาธรรมวินัยดีกว่า ไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องเหินห่างทางธรรมวินัย
ครับ
คือห่างจากพรหมจรรย์แต่ว่าใกล้ชิดกับสตรีมากขึ้น โอ้โห พระพยอมพูดชัดเลยนะคะ
อืม
ท่านบอกว่าดังนั้นขอพระสงฆ์ทั้งหลายอย่าทำลุ่มล่าม ให้มีภาพไม่ดีเหล่านี้ออกมาอีกเลย เพราะจะทำให้คนมองพระไม่ดีค่ะ
จะอยู่ให้ดีรักษาให้พรหมจรรย์บริสุทธิ์งดงาม อย่าทำลุ่มล่ามให้ภาพอย่างนี้ออกมาเลย ถ้าจะทำก็อย่าให้ใครเขาเก็บภาพมาประจาน มันจะกลายเป็นเรื่องที่ เข้าตำราทุงมังกุ พวกเกอร์ยาก อายยากกระดากไม่เป็น
พระพยอมท่านยังกล่าวอีกนะครับว่าก็รู้กันอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้
ค่ะ
นะครับว่าข้าศึกของพรหมจรรย์คือสตรีเนี่ยแหละครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะอยู่ให้ดีรักษาพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์งดงามก็อย่าให้มันรุ่มร่ามแล้วก็ให้คนมองพระไม่ดีแบบนี้อีกเลยนะครับใครที่อยู่ในคณะปกครองอ่าฝ่ายสงฆ์ฝ่ายปกครองครับบอกว่าให้ช่วยกันสอดส่องพระที่ทำพิธีกรรมที่ไปจับหัวจับหนังหรือว่าจับอะไรก็ตามนี่แหละของสุภาพสตรีถ้าเป็นแบบนี้มันควรจะหยุดได้แล้วใครพบเห็นดูแล้วก็หดหู่ใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ